สวัสดีครับ ชาวทีมเจ้า FC ทีมงานแดนสยาม ไฟประดับพาเพลินอินดี้ มีทีมงานแดนสยามได้มาเฮ็ดไฟประดับอยู่ที่งาน รวมพลคนสองล้อ ศรีสะเกษครั้งที่ 5 ครับ เป็นงานของพี่ชายทีมงานแดนสยามได้มาเฮ็ดไฟประดับ ทั้งหมด อาจจะพันกว่าเมตรได้ ไฟ เป็นไฟลาวครับ เป็นระบบไฟลาวเป็น ระบบปลั๊กไฟร้านค้าเป็น ทุกอย่างครับ นี่ก็มีแต่รถบิ๊กไบค์มีเวสป้า แต่ส่วนมากสิเป็นบิ๊กไบค์มากกว่าครับ เป็นงานรวมพลคนสองล้อศรีสะเกษครั้งที่ 5ก็มีคอนเสิร์ตเมืองแล้วก็มีร้านเบียร์ ผู้สนับสนุนของลีโอ
ขออนุญาตขออนุญาต
เฮานี่แหละ
ขออนุญาตครับผมหน้าเวทีหน่อยพวกเราเจ็ดเพลงสุดท้ายแล้วนะครับผม
ลีโอประเทศไทยเฮา ช่วงนี้ก็รถกำลังสิเข้ามาเรื่อยครับพี่น้อง
อ๋อขออนุญาตเข้ามาเข้ามา
รถกำลังสิเข้ามาเรื่อยๆช่วงนี้ก็
เข้ามาอีกหน่อยเข้ามาอีกหน่อยนะครับมาหน่อยมาหน่อย
ช่วงกลางวันก็ มีการแข่ง รถวิบาก
มึงเอาธงไปด้วยเข้ามาได้
แข่งวิบาก ไปก็ มันสนุกดีครับพี่น้องยามแลงเราก็มี
วงกลมครับวงกลม
โชว์บิ๊กไบค์มีคอนเสิร์ตให้เบิ่ง คอนเสิร์ตก็
แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งออกไป
3-4 วงได้
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งวัดเครื่องนึงกรรมการเครื่องนึงวัดเครื่องนึงกรรมการเครื่อง
โอ้เพลงนี้เลยสิติดลิขสิทธิ์
พวกเรา Small Boxing Innovation จาก
อาจจะติดลิขสิทธิ์แล้วล่ะผมว่า
จังหวัดยโสธรนะครับผม โอเค
โอ้ยพลาดเฮ็ดหยังนี่พลาดเฮ็ดหยังนี่ พลาดเฮ็ดหยังนี่ ผู้ใดหัวโจกนี่ผู้ใดหัวโจกนี่
หามาสาย
โอ้ย
หน้าเวทีครับผมหน้าเวทียังทัน
งานก็สิประมาณนี้ครับ หลอดไฟอาจสิติดบ่เบิดเพราะว่า
ขอภาพสวยๆหน่อยครับผม
คือทีมงานเรา
น้องๆที่ขายเบียร์มาได้มาได้นะครับมาเลยมาเลย
โดนฝน ไปก็เป็นอาทิตย์แล้วตั้งแต่ติดตั้งก็
You get to bed
มีพังมีนี่แหน่ครับเมื่อกี้ก็ไฟช็อตไปแล้วก็แก้ระบบไว้ได้แล้วก็บ่เกิน10 นาทีแก้ระบบทุกอย่าง
We can fly.
นี่ครับ
พร้อมหรือยัง
ถือว่าก็
พร้อมหรือยัง
พี่น้องใกล้เคียง
Are you ready?
มีบ้านใกล้เคียงทางศรีสะเกษก็มาเที่ยวงานได้เด้อ ค่าเข้างาน บัตรละ200 บาท ไผสิมาแคมป์ก็ได้หรือว่าสิมาเที่ยวคอนเสิร์ตก็ได้ ก็ประมาณนี้ทีมงานแดนสยามก็สิขอ จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อครับ พอดีมันเสียงดังมันบ่ได้ยินเทิงย้านติดลิขสิทธิ์ เพลงแหน่ก็ ฝากพี่น้อง FC กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ทีมงานแดนสยามเด้อครับ มีคลิปอะไรต่อไปเดี๋ยวผมสิลงให้เบิ่งพี่น้องเรื่อยๆ โอเคสวัสดีครับ